แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ที่มีอายุครบ 55 ปี และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน อย่าลืมเช็คสิทธิ์และยื่นขอรับบำเหน็จ หรือบำนาญชราภาพ สามารถแจ้งรับเงินผ่านพร้อมเพย์ได้แล้ววันนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เตือนผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ที่อายุครบ 55 ปี และสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน อย่าลืมเช็คสิทธิ์และยื่นขอรับบำเหน็จ หรือบำนาญชราภาพ สามารถแจ้งรับเงินผ่านพร้อมเพย์ไม่ต้องใช้สำเนาหน้าบุ๊กแบงค์แล้วนะคะ 12 กันยายน 2565 นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้แจ้งว่าสำนักงานประกันสังคมหรือสปส.ได้แจ้งเตือนผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ซึ่งมีอายุครบ 55 ปี และปัจจุบันมีสถานะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้ว ให้ตรวจสอบสิทธิการได้รับบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพ พร้อมกับยื่นขอรับเงินณสำนักงานประกันสังคมพื้นที่ใกล้บ้าน หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนะคะ และสำหรับช่องทางการตรวจสอบสิทธิ์และยอดเงินสะสม และยอดเงินสมทบชราภาพ หากไม่สะดวกเดินทางไปยังสำนักงานประกันสังคม ผู้ประกันตนสามารถตรวจสอบผ่านช่องทางออนไลน์ ได้ 3 ช่องทางนะคะ ก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม แอปพลิเคชัน SSO Connect และสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ และท้ายสุด Line Official Account ของสปส. @SSO ไทยนะคะ ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบและทราบสิทธิ์ที่จะได้รับแล้ว สามารถยื่นขอรับบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพ ได้ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ใกล้บ้าน หรือสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนะคะ โดยใช้เอกสารเป็นบัตรประชาชนตัวจริง และกรอกใบคำขอสปส. 2-01 หรือ SSO 2-01 พร้อมสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารประเภทออมทรัพย์ ที่จะรับโอนเงินแต่หากผู้ประกันตนมีบัญชีพร้อมเพย์ที่ใช้เลขบัตรประชาชนผูกกับบัญชีออมทรัพย์ สามารถแจ้งขอรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ไปพร้อมกับยื่นคำร้องได้โดยอัตโนมัติใช้สำเนาสมุดบัญชีธนาคาร บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ไม่สามารถใช้ได้นะคะ รีแจ้งต่อว่าสำหรับสิทธิ์ของผู้ประกันตนกรณีชราภาพนั้น จะแยกเป็น 2 กรณี ได้แก่ 1 รับบำเหน็จชราภาพ ได้แก่ผู้จ่ายสมทบน้อยกว่า 12 เดือน ซึ่งจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบ เฉพาะส่วนของผู้ประกันตนที่จ่ายให้กับสำนักงานประกันสังคม แต่หากจ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 12 เดือนขึ้นไป แต่ไม่ถึง 180 เดือน จะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพเท่ากับจำนวนเงินสมทบส่วนของผู้ประกันตน รวมกับส่วนของนายจ้างที่จ่ายเงินสมทบให้ และผลประโยชน์ตอบแทนประจำปี 2 กรณีรับบำนาญชราภาพได้แก่ผู้ประกันตน ที่จ่ายเงินสมทบตั้งแต่ 180 เดือน จะได้รับเงินบำนาญชราภาพเป็นรายเดือนตลอดชีวิต ในอัตรา20%ของค่าจ้างไม่เกิน 15,000 บาท เฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ก่อนเป็นผู้ประกันตน ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง และกรณีที่จ่ายเงินเกิน 180 เดือน จะเพิ่มอัตราการจ่ายเงินบำนาญให้อีก1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือน นอกจากนี้ยังมีกรณีผู้รับบำนาญชราภาพเสียชีวิต ลงระหว่างรับบำนาญชราภาพยังไม่ถึง 60 เดือน ที่ทายาทสามารถติดต่อเพื่อรับบำเหน็จชราภาพของผู้ประกันตนได้ โดยสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.sso.go.th หรือสอบถามได้ที่สบส 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ